สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่องแม่พลอยฟังพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะพาน้องเมษามาทำอะไรคะ
เล่นค่ะ
เตะบอลเฉพาะตอนเย็นครับ
ชนอีกยังเคย
รอบนี้หนักกว่าเดิม
เจ็บ ไม่ค่ะ
เมษาขี้ดื้อมากเลยค่ะ
สวัสดีก่อนแล้วเมษา
เมษานี่เร็ว
เมษาสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ เออเจ็บเท้าพี่
<laughs>
ไปสวัสดีก่อน
เมษา
เมษา
มานี่เร็ว มานี่ เมษาครับ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะมานี่เร็ว มาหาพี่เร็ว
ให้มันเล่นตัวนี้ก่อนก็เอาตัวดำใส่แล้วเอาน้ำใส่ เอาไปทางนู้นนู้นนู้น
จับมือหน่อยครับจับมือหน่อย เมษาจับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยแล้ว
แป้งเอาตัวดำ ให้มันไปเล่นตัวนั้นก่อนงั้นน้ำมันจะเต็ม
วันนี้ก็ จะให้น้องเมษาเล่น เล่นน้ำนะคะ ให้เล่นตัวนี้ก่อน เดี๋ยวพี่แป้งจะเอา ถังดำเข้าให้น้องเล่นนะคะ
แล้วจะเข้าไหม เอาเอา
ได้จ้ะ
เอากระมังมาก่อนเนาะ
พามาเล่นตัวนู้นก่อนเดี๋ยวจะให้มานี่
โอเค
นี่ค่ะ เล่น เมษาเล่น กะละมัง
มาไงวะ
อ่ะพี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยสวัสดีค่ะ พี่พลอยสวัสดีค่ะ
เออ
<laughs>
จากคนเขาทั่วที่เขาเห็นใครมาใหม่เนาะ
เห็นลูกไหมนั่น ลูกเล่นกะละมังนะน่ะ
เรียนรู้
ลูกเล่นกะละมังอยู่นั่นน่ะ
เออ
พี่แป้งกำลังเอาน้ำใส่ให้น้องเมษา เพื่อที่จะให้น้องเล่นน้ำในกะละมัง มาแล้ว
ดึงออกจากจากนั้นนี้ เอาเอาเอาใส่น้ำไปเลยใส่น้ำไปเลย
ลงมา ลงมาสองขาสี่ขาเลย ลงมาสี่ขาเลย ลงมา
ลงได้นะ
มาเร็วเร็ว เร็ว
เมษาลงสี่ขาเลย
เมษาออกก่อนนะครับ
ถอย
เมษาออกก่อนครับ
ถอยก่อนลูก ถอยก่อน
ออกก่อนครับ ออกก่อน
ทำอะไรอ่ะพี่พลอย
ออกก่อนครับ ไม่เจอ
เออนั่นนั่นก็ได้
เมษาสวัสดีค่ะหน่อย ไม่ได้เล่นน้ำมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยให้น้องเล่นวันนี้ อากาศมันร้อนก็เลยให้น้องเล่น น้องเขาร้อน
มันหยุด
อะชนหัวชนหัว
หนูอย่าเหยียบสิลูก เดี๋ยวแม่พลอยเดี๋ยวแม่พลอยเดี๋ยว แป๊บนึงลูก เดี๋ยว
เอฟ ซี ท่านใดสนใจตะกรุดน้องเมษาติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ
ลงสีฟ้าแล้วครับจังหวะนี้ ลงก้ม เอาก้มเออก้มก้มสินอนนอนลง
นอนลงไปเลย
นอน นอนลงลูก
เมษานอนลงเลย
นอนลงไปเลย นอนลง นอน นอนลงลูก นอนทำไมอ่ะ
สนุกแม่น สนุก
หืม
<laughs>
ฮะ
เสียง เสียงอะไรล่ะ
ยังคุณนะพูดพูดโอ้เหม็นดัก เหม็นดอก
เฮ้ยดูพี่พลอยทำหน้า เอ้ยดูพี่พลอยทำหน้า
เอาท่าดักดงดง ดูท่าดักดงดงดักดงดงให้จับดงดง เหม็นดัก
<laughs>
กดลงล่างกดลงล่าง
เออ
พี่พลอยก็เล่นด้วย
กดลงล่างมันจะง่ายขึ้น
พี่พลอยอยากเล่นด้วย อ๋อ แม่อยากเล่นกับลูกนะคะ
ฮะ
แม่อยากเล่นกับลูก
โด่งแล้วดาก นอน นอนลงไปสิลูก
สนุกไหมเมษา
สนุกไม่สนุกดูที่ดากโด่งๆ
สนุกเลย ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะพี่พลอย อยากเล่นน้ำกับลูกเหรอ พี่พลอยอยากเล่นน้ำเหรอ ดักดงดงเลย ดักดง ดักดงดง
แม่กินน้ำใช่ไหมนั่น
แม่แย่งน้ำ
ไม่พอหิวน้ำ
ซื้อตัวใหญ่มาวันจันทร์
เอาลง มุดน้ำ เดี๋ยวได้มุดน้ำ เอามุดไม่ได้เหรอลูก เอายังไง ฮะ เอา หนูก็ลงไปทางนู้นตูดเนี่ยเอาไปทางนู้นแล้วมันก็จะลงได้ ตูดโดงชี้ฟ้าอยู่นี่มันจะลงได้อยู่บ่
เขาไม่รู้เนาะน้องไม่รู้
เอาหัวไปทางนู้นแล้วเอาตูดลง เออเอาตูดลงก่อน เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยลงก่อนแล้วมันถึงจะเล่นได้ แม่ขัดใจไว้รุ่นอีกแล้วเหรอฮะดูเดี๋ยวคอยดูอารมณ์เสียนะเดี๋ยวดูอารมณ์เสียนะ
นั่นแหละเออนั่งอย่างนั้นแหละ
เออนั่นนั่นนั่งลงนั่นนั่นเดี๋ยวคอยดูหงายท้อง
เมษา นั่งท่าเมื่อกี้เนี่ยแหละ
ไม่มัน เล่นกับคนดีกว่าสนุกกว่าเนาะ ยังไง
พาวิ่งเล่น <laughs> เล่นกับคนพาวิ่งเล่น
เอายังไง เอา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  เอา เอา
ป้าแก้วอยากมาหา ป้าแก้วอยากมาหาหลานกับแม่พลอย แม่พลอยกินน้ำอย่างอร่อยเลย อร่อยอร่อย กินน้ำก็อร่อย
ท่าเล่นน้ำท่าใหม่
โอ้โห
ลงแบบนี้ก็ได้
มุดน้ำไม่ได้ น้องเมษามุดน้ำไม่ได้นะ
แม่ช่วย เอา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 เออ อย่างนั้นแหละลูก ลงแบบนั้นแหละ
ลงไปเลย นอนลงไปเลย ลงนอนลงไปเลยเมษา
นอนแบบเมื่อกี้อะลูก นอนเลย เอาเอาแล้วมันอะไรกับสายยาง เอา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 
อึ อึ อึ
มันก็เปียกแม่หมดแหละ
เอ้ยน่ารัก
ฮะฮะ
อุ้ยเมษาทำเมื่อกี้น่ารักมากเลย น่ารักที่สุดในโลกเลย ซ้ำ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย